กับสบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำบายดีพี่น้องฝั่งไทย สำบายดีพี่น้อง สปป.ลาวเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็ยืนอยู่ที่แยกรัชดา แยกลาดพร้าวเนาะพี่น้อง รัชดาลาดพร้าวเนาะ ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่เริ่มต้นของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรลเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าของบ่าวคำจุนนี่ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งเข้าสถานีลาดพร้าวเนาะ เป็นสถานี อ่า ปลายทางหรือว่าต้นทางของสายนี้ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ รถไฟฟ้า MRT ใต้ดินเนาะ บ่าวคำจุนได้เดินทางมาเพื่อที่จะมาถ่ายรถไฟสายนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวคำจุนจะเดินทางไปถ่ายอยู่ที่สถานี อ่า ภาวนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสถานีเพิ่นเปิดช่วงนี้ระยะนี้ปัจจุบันนี้เพิ่นเปิดเนาะพี่น้อง เปิดตั้งแต่ช่วง อ่า สถานีภาวนาไปยังสถานีลา สถานีสำโรงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวคำจุนมาถ่ายสถานีต้นทางก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าตรงสถานีลาดพร้าวนี่รถขบวนก็ยังมีขบวนวิ่งออกวิ่งเข้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดให้บริการเทื่อเนาะ ก็คลิปนี้ต้องขออนุญาต เอฟ ซี เนาะพี่น้องบรรยายเสียงเอาหรือว่าพากย์เสียงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากบ่าวคำจุนไปถ่ายอยู่ที่สถานีลาดพร้าว เสียงบ่เข้าจักคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ลืมเปิดไมค์เนาะพี่น้อง เพราะว่าลืมเปิดตัวรับไมค์ก็เลยขออนุญาต เอฟ ซี มาบรรยายเอาอยู่ห้องดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนจะพานั่งรถไฟฟ้าจากพี่แหละตั้งแต่ต้นทางพี่น้องพี่น้องไปฮอดสำโรงเลยเนาะ ก่อนที่จะไปนั่งรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนจะ อ่า มีข้อมูลจาก อ่า รถไฟมาเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หากว่าบ่าวคำจุนเว้าผิดก็ เอฟ ซี ก็สามารถเม้นติชมเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองเนาะพี่น้อง ช่วงลาดพร้าวสำโรงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นโครงการขนส่งของระบบมวลชนเนาะ เป็นระบบรองเนาะพี่น้อง ขนส่งมวลชนรองในพื้นที่เขตกทมฝั่ง อ่า ตะวันออก ตลอดพื้นที่ส่วนเหนือของจังหวัดสมุทรปราการเนาะพี่น้อง สำหรับสายนี้เนาะเพิ่นจะมีระยะทางอยู่ที่ สามสิบจุดสี่ กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งหมดจะมีอยู่ ยี่สิบสาม สถานีหรือว่า ยี่สิบสาม สถานีเนาะ อยู่ด้านหน้าของบ่าวคำจุนนี่ก็คือสถานีภาวนาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำจุนได้ เดินทางขึ้นมาแล้วก็จะพา เอฟ ซี นั่งทดสอบไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวความรู้สึกหลังการนั่งจะเป็นจั่งใดก็ติดตามชมไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่วงนี้เรามาฟังข้อมูลมันเพิ่นก่อน ข้อมูลของรถไฟฟ้าสายนี้กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับขบวนอ่ารถมีสี่ตู้ต่อขบวนเนาะ ซึ่งว่าสายนี้จะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ อันนี้เราบ่แน่ใจเนาะพี่น้องว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกสถานีหรือบ่เนาะ อาจจะเป็นเป็นบางช่วงก็จะ ลดระดับลงก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางคอมเมนต์ เอฟ ซี แนะนำบ่าวจุนมาก็บอกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ บางคอมเมนต์ก็ได้เมนมาบอกบ่าวจุนว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ บ่าวจุนก็ไปสอบหาข้อมูลมาพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องโครงการของเพิ่นอยู่ในระหว่าง การทดสอบเดินรถ ซึ่งเพิ่นได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปร่วม ร่วมกันเนาะพี่น้องหรือว่าร่วมกันทดสอบ การเดินรถตั้งแต่พู้นเนาะพี่น้องต้นเดือนมิถุนายนพู้นเนาะก็คือตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนเนาะพี่น้องพ.ศ. ปี อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้อง ช่วงนั้นเพิ่นจะเปิดตั้งแต่สิบสามสถานีเนาะพี่น้องตั้งแต่ สถานีหัวหมากไปยังอ่าสถานีสำโรงเนาะ ก็เวลาเพิ่นเปิดตอนน่ะช่วงเพิ่นเปิดช่วงแรกอยู่ที่เวลาเพิ่นเปิดเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าหา อ่า สองทุ่มเนาะพี่น้องช่วงนั้นเนาะ แล้วก็บ่าวคำจุนก็ไปเห็นข้อมูลมาอีกเนาะพี่น้องก็คือ ปัจจุบันเพิ่นได้เปิดอีกทั้งหมด ยี่สิบสามสถานีเนาะเอ้ยบ่แม่นพี่น้องขอโทษหลายๆ ยี่สิบสองสถานีเนาะพี่น้องเนาะปัจจุบันเนาะพี่น้องต้องบอกว่าปัจจุบัน ยี่สิบสองสถานีเนาะ เหลืออีกสถานีเดียวคือสถานีลาดพร้าวซึ่งเพิ่นจะเปิด ในวันที่สิบเก้าเนาะพี่น้อง สำหรับปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นเริ่มเปิดตั้งแต่ สถานีภาวนาเนาะพี่น้อง ไปหาสถานีสำโรงเนาะในวันที่สิบสองมิถุนายนปีสองพัน ห้าร้อยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นเริ่มขยับเวลาขยายเวลาออกอีกเนาะ ช่วงก่อนเพิ่นเริ่มเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้า ปัจจุบันเพิ่นเริ่มเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าพู้นเนาะพี่น้อง ตั้งแต่หกโมงเช้าหาสองทุ่ม บอกเลยว่าเดินทางแบบจุใจกันไปเลยเนาะพี่น้อง ขยายเวลาเพิ่มเติม ขยายสถานีเพิ่มเติม จาก สิบสาม สถานีเป็น สิบสอง สถานีปัจจุบันเนาะ เดินทางแต่เช้ากันเลยเนาะพี่น้อง ให้ท่านแบบสำหรับผู้ที่เดินทางไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็จะสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดแต่เช้าเด้ช่วงทดสอบ แต่ก็มีข้อมูลอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าจะเปิดทุกเส้นทางในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ถ้าเปิดทุกเส้นทางก็จะกะส่ำทุกเส้นทางแหละพี่น้อง เพราะว่าเหลือแค่สถานีเดียวเองเนาะ ก็คือสถานีลาดพร้าวนั่นแหละ สำหรับสถานีลาดพร้าวเนาะพี่น้อง จะ จะมีจุดเชื่อมต่ออยู่กับ อ่า รถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า MRT ลาดพร้าวเนาะ ถ้าเปิดโซนนี้ โซนลาดพร้าวนี่ก็คือเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินเลยเนาะ ตรงแยกรัชดาลาดพร้าวเนาะพี่น้อง แบบเดินทางเชื่อมต่อควบคุมกันทั่วกทมเลยนะพี่น้อง ก็ยังมีอีกสถานี อ่า สำโรงเนาะพี่น้อง มีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS ตัวนี้คือสายหลักสายสำคัญเลยแหละพี่น้อง BTS นี่เนาะ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ อ่า พี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องชาวกทมใช้หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ รองลงมาก็คือใต้ดินเนาะ BTS นี่ใช้หลายขนาด บ่าวคำจุนขึ้นแต่ละเทื่อนี่เต็มขบวนเต็มขบวนเลย ต้องต่อคิวกันขึ้นเป็นแถว โดยเฉพาะเป็นโซนที่ อ่า แถวสยามเนาะพี่น้อง สยามพารากอน โซนสยามพารากอน แล้วก็แถวแถวอันนี้นี่เนาะพี่น้อง แถวสำโรงก็ใช้หลาย ต้องบอก เอฟ ซี อีกเนาะพี่น้อง สำหรับ BTS ช่วงสำโรงเคหะนี่ ช่วงสำโรงเคหะเนาะพี่น้อง ยังเปิดใช้บริการฟรีอยู่เด้อ แล้วก็ช่วงหมอชิตคูคตเนาะ หมอชิตคูคตนี่ก็ใช้บริการฟรีเนาะ เพิ่นจะเก็บค่าบริการตั้งแต่ช่วงกลางเนาะพี่น้อง ก็คือหมอชิตหาสำโรงเนาะ อันนี้คือสำหรับ BTS เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าก็ยังมีอีกสถานีหัวหมากเนาะพี่น้อง เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Link เนาะ แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าทางไกล ก็คือรถไฟฟ้าทางไกลหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็คือสถานี อ่า น่าจะเป็นสถานีหัวหมากเนาะพี่น้อง จุดนี้ก็สำคัญเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Link Airport Link นี่คือเป็นสายหลักที่วิ่งจากสนามบิน อ่า ท่ายานอากาศดอนเมือง ท่ายานอากาศ <laughs> ท่ายานอากาศ อ่า สุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะ สายนี่ก็ใช้บริการหลายคือกันเนาะพี่น้อง สถานีหัวหมากนี่ แต่ว่าจะมีอีกหลาย หลายจุดเชื่อมต่อเนาะพี่น้อง ก็คือสายสีส้มสายหยังก็ยังมีจุดเชื่อมต่อ ในอนาคตก็ยังมีอีกหลายสายเนาะของรถไฟฟ้าเชื่อมต่อกับสายสีเหลืองสายนี้เนาะ ต้องบอกเลยว่าสายสีเหลืองนี่บ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง ขนส่งมวลชนในอนาคตต่อไปนี่บอกเลยว่าหลายคนสิหันมาใช้บริการหลายเนาะ แล้วก็ยังมีรถไฟฟ้า อ่า บ่าวคำจุนลืมบอก เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับรถไฟฟ้านี่สายนี่ก็เป็นสายแรกของเมืองไทยเนาะที่เป็นระบบรถไฟฟ้าโมโนเรลเนาะที่ไร้คนขับหรือว่าบ่มีคนขับนั่นเองเนาะ บางคนก็สิบ่กล้าขึ้นแล้วก็เพราะว่าบ่มีคนขับเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนได้เห็นหลายๆคนโซกันอยู่เด้พี่น้อง บ่กล้าขึ้นบ่มีคนขับเนาะ ต้องบอกเลยว่าระบบแบบนี้เนาะพี่น้อง เลยว่าเนาะพี่น้อง ระบบแบบนี้ต้องมีความปลอดภัยสูงเนาะ อ่า พี่น้องบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวเนาะพี่น้องเนาะ รับประกันบ่าวคำจุนขึ้นมาหลายรอบแล้ว <laughs> ความนิ่งก็เกือบเท่าเทียมกันกับ BTS พู้นแหละพี่น้อง ความรู้สึกของส่วนตัวเด้นี่พี่น้อง ความรู้สึกของบ่าวคำจุนเนาะ ที่บ่าวคำจุนนั่งก็จะมีระหว่างที่เรานั่งเนาะในขบวนจะรู้สึกแบบกระตุกกระตักนิดหนึ่งหั้นแหละเนาะพี่น้อง ช่วงวิ่งเข้าสถานีจะกระตุกแรงแหน่เนาะ ช่วงน่ะ ช่วงวิ่งเข้าสถานี เพราะว่าใกล้จะฮอดสถานีก็จะหยุดจึกจักหน่อยแล้วก็ตืดไปเลยนะพี่น้อง บ่ถึงขั้นว่าโยกเยกขนาดนั้นเนาะ ก็ถือว่าใช้บริการคล่องแคล่วสะดวกสบายพอสมควร สะดวกสำบายจริงๆเลยแหละพี่น้อง บ่แม่นพอสมควรดอกเนาะ หากว่า เอฟ ซี อยากจะ อ่า มาเที่ยวมาชมหรือว่ามาลองนั่งก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องเนาะ นั่ง BTS มาขึ้นที่สถานีสำโรงก็ได้ หรือว่านั่ง airport link มาขึ้นที่สถานีหัวหมาก หรือว่าจะนั่งรถเมล์ หรือว่าจะนั่งใต้ดินมาขึ้นที่ลาดพร้าวก็ได้เนาะ แล้วก็เดินไปนิดหนึ่ง ประมาณหนึ่งกิโลพู้นแหละ เดินไปขึ้นอยู่ที่สถานีภาวนาเนาะ ปัจจุบันเนาะ ถ้าเพิ่นเปิดสถานีลาดพร้าว พี่ๆ เอฟ ซี ก็สามารถนั่งใต้ดินมาขึ้นที่สถานีลาดพร้าวได้เลยเนาะ จะมีจุดเชื่อมต่อขึ้นอยู่แล้ว วันที่สิบเก้านี้เนาะพี่น้องสามารถมาขึ้นได้ รีบๆมาเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ยังให้บริการฟรีเนาะ จนถึงเดือนหนึ่งพู้นแหละเนาะพี่น้อง ก็ภายในวันที่สามกรกฎาคมหรือว่าวันที่สามเดือนเจ็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นอาจจะเปิดอย่างเป็นทางการเนาะ อ่าเก็บค่าบริการ ในช่วงเดือนหน้าพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวคำจุนยังบ่รู้รายละเอียดเทื่ออันนี้เดี๋ยวบ่าวคำจุนรู้ข้อมูลได้มีข่าวเดี๋ยวบ่าวคำจุนจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ชมอีกเนาะ เอฟ ซี ฟังอีกว่าเพิ่นจะเริ่มเก็บค่าบริการในช่วงเดือนใดเนาะแต่ว่าช่วงนี้เราทดลองนั่งฟรีไปก่อนเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็นั่งมาหลายรอบแล้ว เอฟ ซี บ่ต้องเป็นห่วงแล้วก็บ่ต้องย้านเนาะนั่งปลอดภัยแน่นอนเนาะบ่มีกระตุกกระตักนิดนึงเนาะพี่น้องแล้วก็ต้องบอกอ่าเมืองไทยเมืองไทยนี่ดีสุดๆเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ารถไฟฟ้าแต่ละสายนี่จะให้ประชาชนนั่งฟรีก่อนเนาะพี่น้องทุกสายเลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มาเล่าเรื่องราวหรือว่ามาข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนำ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะหากว่าสามารถติชมกันเข้ามาได้เนาะใต้คอมเมนต์เลยเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็สิตอบทุกคอมเมนต์เนาะถ้าบ่าวคำจุนเห็นก็จะตอบทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็สบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะพบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ช่องของบ่าวคำจุนรู้สึกว่าจะดรอปหลายเนาะเพราะว่าเฮาห่างหายไปสองเดือนบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง